คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พอดแคสต์ EP นี้มีเรื่องสั้นที่ให้ข้อคิดดีๆมาแนะนำค่ะ เรื่องสั้นเรื่องชายเฒ่ากลางทะเลลึกหรือ The Old Man and the Sea เป็นหนึ่งใน 6 เรื่องสั้นของ Ernest Hemingway ที่อยู่ในชุดเรื่องสั้นคัดสรรของนักเขียนรางวัลโนเบล ชายเฒ่ากลางทะเลลึกเป็นเรื่องของซานดิอาโก ชาวประมงเฒ่าที่ออกทะเลไปหาปลา แต่ไม่สามารถจับปลาได้เลย เขามีเพื่อนต่างวัยชื่อมาโนลิน ออกทะเลไปหาปลาด้วยกัน แต่ก็ยังไม่สามารถจับปลาได้อีกเช่นเคย ในการออกเรือครั้งสุดท้าย ชายเฒ่าต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง โดยการออกทะเลเพื่อหาปลาเพียงลำพัง และในครั้งนี้ในที่สุดเขาก็ได้พบกับปลามาลิน หรือปลากระทงเทงขนาดยักษ์ ปลาติดเบ็ดแต่กลับเป็นฝ่ายลากเขาออกไปไกลถึงกลางทะเลลึกซะเอง ซานดิอาโกสู้กับปลาตัวยักษ์ข้ามวันข้ามคืนถึง2วัน และในเช้าวันที่3นี้เอง เขาตัดสินใจออกแรงเฮือกสุดท้าย จนได้โอกาสใช้ฉมวกแทงเข้าที่กลางหลังปลาตัวนั้น และสุดท้ายปลายักษ์ก็สิ้นฤทธิ์ เขามัดมันไว้ที่ข้างเรือ แต่กลิ่นคาวเลือดกลับนำพาฝูงฉลามมาล้อมเรือ เขาพยายามต่อสู้กับพวกมัน แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะพวกมันที่มีจำนวนมากได้ ชายเฒ่ากลับเข้าฝั่ง พร้อมซากปลายักษ์ซึ่งถูกฝูงปลาฉลามกัดกินจนเหลือแต่กระดูกเท่านั้น เรื่องสั้นเรื่องนี้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี 1954 ประพันธ์โดยนักเขียนชาวอเมริกัน เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ แปลโดยอาสาขอจิตเมธ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แสงดาวเมื่อปี 2553 มีให้บริการที่มุมเรื่องสั้น ชั้น 2 อาคารวิทยาบริการ เลขเรียกหนังสือ รสจ17 ร EP ต่อไปจะมีหนังสือเรื่องใดมาแนะนำ โปรดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ